สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแซนด์วิชไข่คนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการหั่นหอมแขกนะคะ เราจะหั่นเป็น 3-4 แว่นแบบนี้เลยนะคะ หั่นใส่ขนาดนี้ ต่อไปค่ะ เป็นมะเขือเทศ ก็จะหั่นเป็นแว่นเหมือนกันนะคะ แซนด์วิช 1 ชิ้นเราจะใช้ประมาณ 3-4 ชิ้นค่ะ ตั้งกระทะไฟอ่อนนะคะ ใส่เนยลงไป หลังจากที่เนยละลาย ใส่ไข่ไก่ลงไป 2 ฟองค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไข่คนกันนะคะ ใช้ตะหลิวตีไข่ค่อยๆคนไข่ไปแบบนี้นะคะ นี่ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ไข่เราจะได้ออกมานุ่มอร่อย หลังจากนั้นปรุงรสด้วยเกลือค่ะ พริกไทยนะคะ คนต่ออีกสักครู่หนึ่งนะคะ พอเราสังเกตเห็นว่าไข่เราเริ่มเปลี่ยนฟอร์มเยอะขึ้น กำลังจะสุกแล้วให้ปิด แก๊สเลยค่ะ แล้วก็คนต่อไปอีกสักพักหนึ่ง นี่แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปเราจะนำแฮมมาจี่ด้วยกระทะให้เขาสุกแล้วก็หอมขึ้นมานะคะ ต่อไปตั้งไฟกลางค่ะ ใส่เนยลงไปนะคะ ใส่ขนมปังเราใช้เป็น soft bread แผ่นใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเนยลงไปเลยค่ะ เพราะเราอยากให้ขนมปังเราฉ่ำๆไปด้วยเนย นี่นะคะ ค่อยๆพลิกอีกด้านหนึ่งมา แล้วก็เกลี่ยเนยให้ทั่วๆเลย ขนมปังเราจะได้ฉ่ำๆเนยกันไปเลย นี่นะคะ แค่นี้เองค่ะ ใช้ได้แล้ว ตอนนี้เราเตรียมของทุกอย่างครบแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะไปประกอบเป็นตัวแซนด์วิชกันค่ะ เริ่มทำแซนด์วิชกันค่ะ วางขนมปังลงไป เติมไข่คนที่เราทำไว้ลงไปเลย เยอะแค่ไหนก็ได้ นี่นะคะ ใส่หอมแขกลงไปค่ะ ที่เราหั่นแว่นเอาไว้ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ใส่ซอสพริกค่ะ มัสตาร์ด ซอสมะเขือเทศค่ะ วางแฮมที่เราย่างมาแล้วลงไปเลยค่ะ ผักสลัดที่ชอบนะคะ ชิ้นไหนก็ได้ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็เอาขนมปังอีกแผ่นหนึ่งมาประกบไว้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นดูข้างในกันนะคะ ดูสิคะ น่าทานมากๆเลย เป็นชั้นไข่น่าทานจริงๆค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดจานเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เก็บดอกไม้ที่กินได้จากในบ้านมา ตกแต่งเพิ่มเติม อันนี้เป็นดอกกุหลาบ แล้วก็ใบไทม์ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้อาหารเช้าอร่อยๆ สวยๆ ไว้เสิร์ฟให้คนที่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปรับประทานก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะหาคลิปดีๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้ชมกันอีกค่ะ